เรามีภารกิจใหญ่แล้ว
ภารกิจอะไรอะ
จอมมารจากโลกคู่ขนานกำลังจะลบเกมในอดีตออกไปจากโลกของเรานะสิ
แล้วมันจะมีผลอะไรกับพวกเราล่ะ
เจ้าโง่ถ้าเกมในอดีตโดนลบออกไปหมดประวัติศาสตร์ก็จะถูกบิดเบือน โลกใบนี้ก็จะไม่มีคำว่าเกมอีกเลยไงเล่า
ว่าไงนะนี่มันเรื่องโคตรใหญ่เลยนี่หว่า
เตรียมตัวให้พร้อม เราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้เลย
ไปไหนเหรอ
แลกทางแล้วไปขึ้นยานได้แล้ว
และนี่ก็คือการเดินทางกลับสู่อดีตเพื่อพิทักษ์เกมต่างๆไม่ให้ถูกลบเลือน และนี่ก็คือขบวนรถไฟเหาะสำหรับสมาชิกที่ sub ช่องผมนะฮะ ใครที่ sub แล้วก็จะมีตัวละครของคุณพร้อมกับชื่ออยู่บนขบวนรถไฟนี้ด้วย ถ้าไม่อยากตกขบวนจิ้มที่ปุ่มนี้เลย ผมมั่นใจมากว่าพวกคุณต้องเคยเล่นเกมนี้มามั่งฮะ ต่อให้คุณไม่เคยเล่น คุณก็ต้องเคยเห็นมันบ้าง แน่นอน หรืออาจจะไม่เคยเห็น อันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่เป็นว่าเกมนี้เป็นเกมแฟลชในตำนานนะฮะ โดยในปี 2000 เนี่ย เกมนี้มีชื่อว่า Freeback vs Mud ฮะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งเกมเลยที่ผมไปร้านเกมแล้วต้องเล่นกับคนในร้านหรือเล่นกับเพื่อนนะฮะทำไมอยู่ๆผมถึงพูดถึงเกมนี้งั้นเหรอ เพราะผมจะหยิบมันกลับมาทำยังไงเล่า คุณอาจจะกำลังคิดว่าฉากด้านหลังของผมมันคุ้นเหลือเกิน ใช่แล้วฮะ และภาพสุดอลังการที่คุณเห็นในตอนนี้คือเกม Genshin Impact เกม Open World Action RPG ที่ให้คุณได้เข้าไปสำรวจและผจญภัยในโลกแฟนตาซี สามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะบนคอม หรือโหลดติดมือถือไว้เล่นนอกบ้านก็ได้ เข้าไปเสพเนื้อเรื่องและบรรยากาศเกมได้เต็มที่เลย
นี่นอนได้แล้ว กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
แถมตอนนี้ยังมีตัวละครใหม่ๆเจ๋งๆเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นลินี่ ลิเนตหรือเฟมิเน่ งานดีทุกคนบอกเลย และช่วงนี้ตู้กาชามี rerun ตัวละครจงหลีกับชาย พร้อมกิจกรรมแจกของอีกเพียบสำหรับใครที่อยากจะเล่น และสัมผัสกับประสบการณ์แฟนตาซีสุดฟิน สามารถกดดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลย เข้าไปเล่นกันเยอะๆล่ะ เริ่มด้วยการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ปรับเกมเนี่ยให้เป็นแนวนอนนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มทำได้เนี่ย ผมจะต้องรื้อฟื้นก่อนว่าตัวเกมมันมีระบบอะไรที่จำเป็นบ้าง และแน่นอนผมต้องโหลดมันกลับมาเล่นฮะ ซึ่งใน Microsoft Store ก็มีเกมนี้พอดี โดยจะใช้ชื่อว่า Cats vs Dog นะฮะ ก็ทำการดาวน์โหลดมาลองเล่นเลยฮะ ระบบแรกเลยที่ต้องมีนะ ผมคิดว่ามันคือระบบ Turn Based หรือการผลัดกันโจมตีนั่นเองนะฮะ โดยจะเริ่มจากฝั่งของหมา แล้วก็สลับไปแมว แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการใช้ไอเทมด้านบนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดหรือว่าการเบิ้ล damage แล้วก็อีกอย่างอันนี้สำคัญมากแรงลม คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบลมด้วยนะฮะ เพราะว่าของที่เราปาไปเนี่ยมันจะมีการต้านลมนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วระบบนี้สำคัญฮะ หลักๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปเริ่มวาดตัวละครกับฉากกันเลยดีกว่า Let's go แน่นอนว่าผมจะใช้ iPad ในการดีไซน์นะฮะ เพราะว่าตัวเกมมันเป็น 2D ใช่ไหม เราก็ต้องทำการวาด sprite หรือว่า artwork ที่เป็น 2D นะฮะ ก็ทำการนั่งวาดไปครับผม โดยผมก็ได้อ้างอิงจากต้นฉบับมากพอสมควรนะฮะ คือแทบจะไม่ได้ปรับไอเดียอะไรเลย คือเรามาเพื่อก๊อปแล้วก็รีเมคมันโดยเฉพาะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าฉากเนี่ย ผมอิงมาจากต้นฉบับเกือบ 100%เลยนะฮะ แค่ทำขึ้นมาใหม่แค่นั้น เมื่อวาดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะทำการอัปโหลด แล้วก็ดาวน์โหลดมาที่คอมนะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะนำมาใช้ใน Unity ได้เนี่ย ผมจะต้องทำการรวมตัวละครทุกท่าทางเอาไว้ในแผ่นเดียวนะฮะ ซึ่งเขาจะเรียกกันว่า Sprite Sheet นะฮะ ก็ทำการนั่งจัดวางไปเลยฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลองเอาเข้ามาใน Unity นะฮะ แต่มันมีปัญหาหนึ่งก็คือพอมันเป็น Sprite Sheet แล้วเนี่ย เราจะต้องแบ่งช่องไฟทุกตัวละครเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ซึ่งระยะห่างที่ผมจัดวางเนี่ยมันไม่เท่ากัน ผมเลยต้องแก้ด้วยการทำตารางขึ้นมาแบบนี้ และเอาตัวละครทุกท่าทางเนี่ยเข้าไปไว้ในตารางนะฮะ ให้มันอยู่ในกรอบของมัน เพียงเท่านี้ผมก็สามารถใช้เครื่องมือใน Unity ในการตัดให้มันเป็นกรอบพอดีเป๊ะได้แล้วนะฮะ Nice ผมจะตั้งชื่อภาพเอาไว้นะฮะทุกภาพเลยเพื่อที่เวลาหยิบมาใช้งานเนี่ยจะได้สะดวกและรวดเร็วโอเคเมื่อเราเตรียมกราฟิกของเราพร้อมแล้วนะฮะทีนี้ผมจะทำการจัดวางฉากแล้วก็เอาตัวละครเนี่ยมาตั้งในตำแหน่งตัวเองนะฮะแล้วก็เริ่มต้นไล่ทำแอนิเมชันนะครับผมโดยผมจะเริ่มจากท่ายืนท่าชาร์จ แล้วก็ท่าปานะฮะโอเคน่าจะได้ละ เดี๋ยวนะ แล้วเองไปยืนซ้อนกันทำไมเนี่ย เชิดยังไม่ทันเริ่มเลย bug แล้วไม่เบานี่นะ แล้วก็ทำการจัดเรียงแอนิเมชันที่เหลือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางการชาร์จ หรือว่าการโยนของนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการเขียนคำสั่งให้เมื่อเราคลิกเมาส์ที่ตัวละครเนี่ย มันจะทำการชาร์จ ซึ่งคิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดินไปหัวเลยก็ได้ลูกถ้าจะขนาดนี้ ผมก็ได้เพิ่มแรงโน้มถ่วงให้กับกระดูกนะฮะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือผมจะต้องทำการกำหนดจุดที่ตัวละครเนี่ยจะทำการปากระดูกออกไป หรือว่าปา object ออกไปนะฮะ โอเค น่าจะได้ละ นี่ไง เห็นไหม ตัวละครก็จะทำการ spawn object ในตำแหน่งที่ผมเซตเอาไว้เมื่อกี้ไปเรื่อยๆอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันเป็นการ spawn object อยู่กับที่นะฮะ มันก็เลยทำการซ้อนกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องทำให้ object ที่ spawn เนี่ยมันพุ่งไปทิศทางข้างหน้าด้วยนะฮะ ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้ โอเค โอเค ไม่ซ้อนกันแล้ว ไม่ซ้อนกันแล้ว
A few moments later.
เดี๋ยวนะ ปาไปข้างหน้าสิ จะปาใส่ตัวเองทำไมเนี่ย และตอนนี้เราก็ได้ระบบในการชาร์จแล้วก็โยนมาแล้วนะฮะ สุดยอด โอ้ว้าว โยนได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งไพมอน อะ กลับมานี่กลับมานี่ น้องน่ารักขนาดนี้โยนทิ้งได้ยังไง อย่าลืมเข้าไปทักทายน้องไพมอนในเกม Genshin Impact กันด้วยละ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือ Object ที่เราปาออกไปเนี่ยมันไม่หายไป เพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องทำการเขียนคำสั่งให้มันหายไปเอง หลังจากที่กระทบกับตัวละครหรือวัตถุอื่นนะฮะ เพื่อกันไม่ให้ปาแล้วกระเด้งมาโดนตัวละครนะฮะ มันจะโกงเกินไป แล้วก็ปรับให้กระดูกเนี่ยสีจางลงด้วย ต่อด้วยการดีไซน์หลอดพลังตอนชาร์จ เพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้กะแรงถูกนะฮะ และก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่จะขาดไม่ได้ นั่นก็คือตัวบอกทิศทางลม ว่าตอนนี้ลมเนี่ยพัดไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแรงกว่านะฮะ มันเป็นตัวที่เพิ่มความท้าทายในเกมได้ดีทีเดียวเลย มันทำให้เล่นยากขึ้นนะ แล้วผมก็ต้องเอาความแรงของลมเนี่ยมารวมกับพลังในการโยนที่ผู้เล่นเป็นคนคลิกแล้วปล่อยด้วยนะฮะ การโยนแต่ละครั้งก็จะเกิดความยากง่ายสลับกันไปนะฮะ ก็คือผู้เล่นเนี่ยต้องคำนวณแรงลม แล้วก็แรงที่ตัวเองจะโยน object ออกไปด้วยคำนวณ2อย่างเลยเมื่อตัวละครหมาสามารถที่จะชาร์จและโยนได้แล้วเนี่ยก็ถึงเวลาทำให้แมวโยนได้เช่นกันฮะและวิธีการก็ง่ายมากใช่แล้วครับผมก็แค่ทำการ flip หรือว่ากลับด้านทิศทางในการโยนนะฮะแค่นั้นเลยจบ easy และก็มาถึงระบบที่สำคัญที่สุดของเกมนี้แล้วนะฮะนั่นก็คือ turn based ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่การผลัดกันเล่นแต่วิธีการทำมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดฮะคุณดูผลลัพธ์ที่ได้นี่สิ อะไรครับเนี่ยผลัดกันปาสิฟ้าอย่างนี้มันจะเล่นได้ไงเราชิตแต่ว่าแมวอ่ะมันยังไม่มีแอนิเมชันในการปาหรือว่าชาร์จเลยนี่นะว่าแล้วก็ทำการทำเพิ่มไปเลยฮะแต่ผลปรากฏว่าพอๆกับไอหมาตอนแรกเลยจะตบมือทำไมเนี่ยโอ้ยปวดหัวเอาละตอนนี้แอนิเมชันของแมวก็มาแล้วนะฮะสามารถที่จะชาร์จแล้วก็ปาได้ละแต่ว่าระบบ Turn Based ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นแล้วแก้ต่อสิครับรออะไรล่ะ เยี่ยม ในที่สุดตอนนี้เราก็สามารถทำระบบ Turn Based ได้แล้วนะฮะ คือตัวละครเนี่ยมันไม่ปาพร้อมกันละ แต่ว่ามันยังไม่มี delay นั่นหมายความว่ามันจะสามารถปาต่อเนื่องได้แบบเร็วมาก เราต้องทำการเพิ่ม delay เข้าไปก่อน เพื่อให้ตัวละครเนี่ยเล่นท่าทางแอนิเมชันต่างๆให้ครบก่อนนะฮะ การสลับ turn กันเนี่ยจะได้ถูกต้องนะฮะ โอเค แล้วผมก็ต้องทำให้ทิศทางลมเนี่ยสุ่มทุกครั้ง ก็คือลมจะ random ทุกๆ turn นั่นแหละ ถัดมาผมก็จะทำการกำหนดค่า HP หรือว่าเลือดให้กับตัวละครทั้ง 2 ตัวนะฮะ เพื่อที่จะได้เอาไว้เช็คเลือดด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครเราสามารถที่จะบาดเจ็บได้ใช่ไหมเวลาที่มัน low HP หรือว่าเลือดน้อย และก็ต้องมีแอนิเมชันตอนที่มันคุ้ยของด้วยนะฮะ ก็คือนั่งทำไปให้มันครบอะฮะ จริงๆมันก็เยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป เดี๋ยวนะ แมวมันต้องปากระป๋องนี่หว่า ลืมเปลี่ยน เกือบได้ปากระดูกทั้งคู่แล้วไง อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็อีกอย่างที่จะขาดไม่ได้เลยนะฮะ นั่นก็คือลูกศรบอกว่าตาเนี่ยเป็น turn ของใครนะฮะ ผมก็จะเอาไว้บนหัวแบบนี้เลย โอเคอ๋อเริ่มมาเริ่มมา ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วฮะ คือผมจะทำให้ฝั่งที่ปาโดนเนี่ยหัวเราะนะฮะ แบบนี้เลย จะได้มีความปั่นและก็สะใจอยู่ในเกมด้วยนะฮะ โอเค ทำไมผมรู้สึกเหมือนเราลืมอะไรไปสักอย่าง เดี๋ยวนะ ไม่จริง อย่าบอกนะว่า โหมดสู้กับบอทโหไม่นะ นี่ฉันต้องทำโหมดสู้กับบอทด้วยอย่างนั้นเหรอ คุณหาเพื่อนมาเล่นอีกคนนึงไม่ได้หรือยังไง คุณก็แค่เดินไปเรียกพ่อแม่พี่น้องมาเล่นกับคุณ ผมก็ไม่ต้องทำโหมดนี้แล้ว ว่าไปนั่น ถึงอย่างนั้นผมก็ได้เพิ่มโหมด Single Player เข้าไปอยู่ดีฮะ นั่นแปลว่าคุณสามารถที่จะเล่นคนเดียวกับบอทหรือจะเรียกเพื่อนมาเล่นกับคุณด้วยก็ได้เช่นกัน และแน่นอนฮะ มันมีบั๊ก เมื่อตัวเกมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการจัดวางหน้าเมนู โดยผมจะใช้เป็นกราฟิก 2D แบบง่ายๆนี่แหละ หลังจากนี้ผมจะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์ Sound Effect แล้วก็เสียงประกอบในเกมให้ครบนะฮะ โดยเอฟเฟกต์ที่ผมต้องทำเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนเพิ่มเลือด แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนที่ใช้โจมตีคูณ 2 นะฮะ ห้ามลืมนี่เลย object ที่เป็นเส้น เวลาที่เราปา object นะฮะ ของมันต้องมี จริงๆ ปกติโดนครั้งหนึ่งเนี่ยเลือดจะลดแค่ 1 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ยเลือดจะลดถึง 3 ซึ่งนับว่าเยอะมาก บอกเลยว่าโคตรแรง แต่อย่างว่าฮะไอเทมทุกชิ้นใช้ได้แค่อย่างละครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ถูกจังหวะฮะ ส่วนเสียงเพลงเกมนี้มันไม่มีฮะ จะมีก็แค่ตอนจบเลยก็คือฝั่งไหนชนะเนี่ยมันจะขึ้นเพลงแค่นั้นเลย ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ผมก็จะทำดนตรีเพิ่มเข้าไปให้เลยละกัน และในระหว่างที่คิดว่าจะใช้โปรแกรมไหนทำดี ผมก็ได้มาเจอกับเว็บนี้พอดี Incredibox มันเป็นเว็บไซต์ทำดนตรีแบบง่ายๆ โดนใจคนขี้เกียจแบบเรายิ่งนัก ว่าแล้วก็นั่งทำไปเลยฮะ ส่วน Sound Effect ก็ให้ตายสิ คงต้องไปนั่งอัดเองสินะ เดี๋ยวนะ นี่โฟลเดอร์อะไรอะเฮ้ยทำไมถึงมี Sound Effect อยู่ครบเลยล่ะ นี่มันที่เราต้องการเลยนี่ หรือว่าเบียร์ไลยัส นี่นาย
ชักช้าล่ำไรอยู่ได้ เห็นแล้วมันขัดใจวัยรุ่นนะรีบเอาไปใช้ได้แล้ว
เรียบร้อยฮะ เมื่อพร้อมแล้วก็ Export เอาไปอัปโหลดบนเว็บไซต์ แค่นี้พวกคุณก็สามารถเล่นผ่านเว็บไซต์ได้แล้วฮะ ไปเล่นกันได้เลย ส่วนคลิปต่อไปอยากให้ผมก๊อปเกมอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ถ้าคอมเมนต์ไหนมี interact ที่มากที่สุด ผมอาจจะพิจารณาเอามาทำนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน ถ้ามีคนมาถามหาชื่อเกมหรือว่าขอลิงก์เกม หรือจะเล่นเกมนี้ได้ที่ไหน เราจะตอบกลับพวกเขาว่ากระเป๋ากางเกงขาด โอเคนะ